ไปดูน้ำว้า ร้องตามพ่อ พ่อจะไปตัดหญ้าวิ่งตามพ่อ วิ่งตามพ่อมา <laughs> ถ่าแน่ รอด้วย มันว่าแล่นนำพ่อ น้ำเพชรก็กำลังแล่นมา พ่อล่ะ น้ำเพชรเบิดเทะเลยอยู่พ่อกับแม่ ฮ้อนคัก ฮ้อนคักฮ้อนแน่ อีหล่ามาหยังลูก มาหยังนำพ่อ แล่นงองอมาแหม มันก็สิว่าพ่อบ่ต้องตัดดอก เปิดประตูเลย หล่าสิแหนกินเอง มาแล้วพ่อ หมู่นำก้นมารวยๆ ละ มาแล้ว มานำกันรวยๆ แล้ว โอ้ย น้ำเพชรอ้าปาก เอ้ย ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายน้ำเพชรอ่ะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่
ไม่หยังลูก ไม่หยังลูกเจ้า
<laughs>
หยัง ไม่หยัง ไม่หยัง
นำก้นกันรวยๆ มา
เอา อ่ะ ก็พอลำที่น่ะ
เข้าใจว่าสิเปิดประตูให้แหนหญ้า มาแล้ว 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 <laughs> ทองสับกินนมมักแต่แล้วเด้น่ะ ปากมีแต่นมเต็มปากเลย
นี่น่ะ ครับ นี่ครับ โอ๊ตนี่ครับ
เปิดมาก็พากันมาแหนจ้ะ พากันฟ้าวมา ฮะ
ฮ้อนก็รอดิ
ฮ้อนก็เห็นได้ ก็ว่า ความคิดก็ว่าพ่อมาเปิดประตูให้ ก็พากันลังบึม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 จ้ะ ลังมาแหนหญ้า พากันมากินหญ้า ฮ้อนคักเลยอะ เอ้า ฝน กรมอุตุบอกว่าวันนี้ฝนจะตก ทั้งร้อนทั้งอ้าวมีสิทธิ์ตก ตัดใส่หญ้า แปลงใด สาวน้ำเพชรสวยมาก ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เอา ขวัญเอ้ยมาเด้อ น้ำว้าตกใจ <laughs> น้ำว้าตกใจนึกว่าหมาสิกัดเพิ่น <laughs> น้ำว้าตกใจ <laughs> หมาไปอยู่ทางหลังเพิ่นเลยตกใจซะแล้ว น้องน้ำเพชรสวยมากนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย น้องน้ำเพชรเป็นน้องน้ำว้า น้องน้ำเพชรเป็นลูกเพชรตะวัน เป็นหลานลุงเพชร สวยมาก ดูน้องจะโต แม่ตัวเล็กๆนะ แม่งามใจ 130 กว่านิดๆนะคะ แม่งามใจตัวไม่สูงไม่ใหญ่เนาะ น้ำว้าสูงเท่าแม่แล้วนะ วันนี้เราก็จะตัดหญ้าขึ้นรางให้เด็กๆกันนะคะ หญ้าเราก็งามอยู่ เขียวปึ๊ดอยู่ เราปล่อยน้ำใส่ ตัดแล้วปล่อยน้ำใส่ ใส่ปุ๋ยก็งามจัง หญ้าไหนนะคะ น้ำว้าให้แม่ขี่หลังแน่ โอ้ แม่ขี่บ่ถึงเนาะ ยังไม่ได้ฝึกน้ำว้าให้ขี่หลัง ไปแล้ว น้ำเพชรอะอยากบุกไปนำพ่อแล้ว วันนี้ตัดหญ้า ตัดหญ้าให้ลูกๆกัน คิดว่าอากาศร้อน กรมอุตุเขาบอกวันนี้ฝนจะตก เรามารอดูกันนะคะ ว่าฝนจะตกไหม ถ้าฝนตกหญ้าก็จะได้ชุ่มชื้น เขียวชอุ่มนะคะ ลูกๆเราก็จะมีหญ้ากิน ที่นี่ดงทองฟาร์ม ที่นี่อยู่บ้านใหม่นะคะ กว่าเราจะมาจากนาเนาะ บ่าย 2 บ่าย 3 โมงนะ เพราะว่าลูกๆเราอยู่บ้านใหม่นะคะ เราปล่อยเขาอิสระธรรมชาติ เพราะเราปล่อยเขาแต่เช้าอ่ะ เช้ามาเราก็ปล่อยอิสระธรรมชาติเขา ให้เขาหากินเอง อยากนอนน้ำเขาก็นอน อยากนอนร่มเขาก็นอน อยากแทะเล็มหญ้าเขาก็จะเดินแทะ ช่วงบ่ายค่ำๆแดดอ่อนๆเราถึงออกมาหาเขา เขาก็จะวิ่งตามมาอย่างนี้แหละ อากาศร้อนๆเขาก็จะอยู่ใต้ร่มไม้นอนแช่น้ำตอนเรามาถึงใหม่ๆเขานอนแช่น้ำนะคะเขาอยู่ในน้ำ เขาพากันนอนแช่น้ำกัน ทองซับก็สวยนะคะเสียแต่หาง เสียดายหางน้องมากเนาะแม่เหยียบขาดเนาะ ทุกอย่างสวยหมดเนาะ สวยหุ่นดีเสียที่หางขาดนะคะลูกเจ้าทะเลทอง ทองซับนี่คือลูกเจ้าทะเลทอง ลูกแม่พูนซับแม่พูนซับนี่สูง138 39นะคะ แต่แม่งามใจนี้ สูง131 32เองนะคะ เราไม่ได้วัดอีกนานแล้วเนาะไม่รู้จะถึง135ไหมเนาะ เราไม่ได้วัดนานแล้วนะคะ แต่แม่ซับนี้เราวัดตั้งแต่วันที่รับเขามานะ เขาเรียกว่าเข้าซองวัดเลยนะ ตอนเรา ซื้อมาจากเจ้าของเดิมเขานะคะ น้องทองซับนี้เรามั่นใจว่าเขาจะโตเขาจะสูงนะเพราะว่าพ่อเขาสูงใหญ่นะเจ้าทะเลทอง สูงใหญ่นะคะควาย ยักษ์ใหญ่สายอุทัยนะ และแม่เขาก็สูง138 39ก็โอเคอยู่นะคะ แต่แม่งามใจตัวไม่สูง แต่ลูกก็โอเคอยู่นะน้องน้ำว้า ดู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 เห็นหมา <laughs> เขาจะมา <laughs> น้องน้ำว้าสูงกว่าแม่แล้วน้องน้ำว้าเพิ่งจะปีกว่านะคะ น้องน้ำเพชรก็ดูฟอร์มแล้วจะโตใหญ่จะสวยนะน้องน้ำเพชรนี่สวยนะคะ ตัวใหญ่ตัวสวย สงสารเสียดายแต่หางน้องน้ำเพชรนะคะ น้องน้ำเพชร โดนเหยียบหางขาด เสียดายหางน้องมาก เราเลี้ยงเขาแบบให้ความอบอุ่นอยู่กับเขาเรารักเขาเขาก็รักเราจังนะ ดูดู <laughs> ปากันลุมหมาเจ้าบ่าวมาตัวเดียวโดนลุม นานๆมาเจอกันโดนลุมเลยนะ ร้อนร้อน ร้อนขนาดนี้ยังพากันออกมาแทะเล็มหญ้าเนาะ มาด้วยเถอะฝนตกด้วยเถอะ ขอให้ฝนตก หญ้าจะได้เขียวชอุ่มชุ่มชื่นนะคะ เขียวชอุ่มชุ่มเย็นสบาย นี่คือแปลงหญ้าเรา ที่ให้เขาแทะเล็มนะคะ ให้เขาแทะเล็มแล้วเราทำเป็นล็อกๆนะ พักหญ้าให้เขา ถ้าให้เดินเข้าเดินกินทุกวันไม่พักเขาไม่มีเวลาฟื้นตัวนะหญ้า เราก็เลยพัก เขากินจนเตียนแล้วเราพักเป็นช่วงเวลาที่เขาพักนะคะ รอฝนนะ ถ้าฝนมานี่หญ้าก็จะงาม ฝั่งทางนี้คือเราตัดให้กินนะ เราไม่ให้ลุย เราไม่ให้เดินเข้าไปแทะ เราไม่ให้ลุยเข้าไป เราตัดขึ้นรางหญ้าให้นะคะ ตัดขึ้นรางให้กิน นี่น้องน้ำว้าคนสวยของเรา นางเอกประจำดงทองฟาร์ม แต่เจ้าก้านกล้วยไปอยู่สาตาฟาร์ม เพราะว่าเราอยู่ด้วย เราเอาเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ เพราะเขาเป็นลูกของแม่พูนทรัพย์เนาะ แล้วเขาเป็นพี่ชายของน้ำว้า ถ้าน้ำว้าโตเป็นสาวก็กลัวเขาจะขึ้นทับเนาะ แล้วเราก็กลัวเขาจะทับแม่เขาเนาะ เดี๋ยวเป็นเลียดชิดนะคะ เราก็เลยไม่ให้เขาอยู่เนาะ แต่อยู่ไม่ห่างกัน คนละหมู่บ้านห่างกันประมาณ 3-4 กิโล เราคิดถึงเราก็ไปเยี่ยมได้นะ น้องก้านกล้วย เราก็ไปเยี่ยม แต่ถ้าจะให้อยู่ด้วยกันอยู่ไม่ได้นะ แม่กับลูก ก็เลยแยกกันอยู่ เรารักทุกตัวนะคะ ทุกตัวที่อยู่ดงทองฟาร์ม เราไม่ขายไม่ฆ่านะคะ เรารักทุกตัว เราไม่ขาย เราไม่ฆ่า เราให้แบ่งปันให้คนอื่นเลี้ยงช่วยนะ เลี้ยงฟรีนะคะ เรายกให้ฟรีไม่ขาย แต่เรามีสัญญาใจไม่ให้ฆ่าไม่ให้ขาย เลี้ยงดูกันไปให้เอาลูกเขาเนาะ อากาศร้อนมาก แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ขึ้นไปแล้วเนี่ย เพราะมันร้อน เดี๋ยวเขาก็ขึ้นไปนอนน้ำแล้ว มันร้อนมาก อยู่ไม่ได้นานเนาะ งามใจ ฮ้อนบ่ลูก ป้าเฮาเขาโฮมเถอะ อู้ย ฮ้อน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจ อากาศร้อน เราจะพาเด็กๆไปนอนน้ำดีกว่า ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ กดเลิฟเป็นกำลังใจค่ะ